พ่อแม่พี่น้องคนไทยทั้งหลาย ผม แคนดิเดตนายกพรรคทางเลือกเก่า ภายใต้สโลแกน ไทยเก่าไม่เท่าทันโลก ถึงแม้รัฐบาลจะเปลี่ยน แต่คนบริหารก็หน้าเดิม ถ้าไม่อยากเสี่ยงกับอนาคต เลือกอดีตอย่างพวกเราสิครับ เลือกพรรคทางเลือกเก่า ไม่ต้องคาดเดาอนาคต เพราะตอนจบยังไงก็เหมือนเดิม นโยบายของเรา คือการยึดระบบเก่าเอาไว้ให้ยาวนานที่สุด เราจะคงไว้ซึ่งระบบราชการเก่าที่เราทุกคนเข้าถึงยากลำบาก เราจะทำให้การเลือกตั้งคือพิธีกรรม แต่ผลลัพธ์คือชะตากรรมของพี่น้องประชาชน นโยบายของเราจะเปลี่ยนทุกสมัย แต่ปัญหาเรายังคงเดิมเอาไว้ไม่มีเปลี่ยนแปลง เราจะมีสวที่ประชาชนเลือกไม่ได้ แต่ต้องยอมรับให้ได้ แล้วพวกเราจะให้สวมันหัวกันเข้ามา เพื่อมาออกกฎหมายให้พรรคเราได้เปรียบ และคัดค้านกฎหมายที่พรรคเราเสียเปรียบออกไป ซึ่งเราจะคงเอาไว้กับการตรวจสอบที่ยากลำบาก ไม่มีทางตรวจสอบได้ และไม่มีทางถอดถอนผู้บริหารหน่วยงานไหนได้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นสตง ปปช กกต ศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระทั้งหลายที่เราตั้งขึ้นมา เราจะรักษาไว้ไม่ให้ประชาชนคนใดมาแตะต้องได้ทั้งนั้น ต่อให้ตึกของหน่วยงานราชการถล่ม เครนล่วงหล่นมาทับคนในขบวนรถไฟทับคนที่ถนนพระรามสองตาย เราก็จะยังคงใช้ผู้รับเหมาเจ้าเดิม และก็ไม่ต้องให้ใครมารับผิดชอบ ไม่ต้องให้ใครมาติดคุกเพราะเหตุการณ์แบบนี้ เนื่องจากผู้บริหารทุกคนคือพรรคพวกกัน แล้วเราก็จะมีนโยบายสร้างถนนพระรามสองต่อด้วยสัญญาอีกเจ็ดชั่วโคตร รวมกับเจ็ดชั่วโคตรที่ผ่านมาแล้วเป็นสิบสี่ชั่วโคตร สร้างมันให้ยาวนานตลอดกาลไปเลย การเมืองไทยเราไม่เคยล้าหลัง เพราะเราถอยหลังมาตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะเลือกตั้งกี่ครั้ง เราก็จะได้เมนูเดิมๆ เหมือนที่เราสั่งผัดกะเพราไข่ดาวกินกันทุกวันนั่นแหละ ถึงแม้ประเทศอื่นเขาจะเดินไปข้างหน้า แต่ประเทศของเราจะขอเดินวนกลับมาที่เดิม เพราะประเทศเราเป็นประเทศเมืองพุทธ เราต้องบริหารแบบการเดินจงกรมรอบโบสถ์ คือเริ่มต้นตรงไหนก็กลับมาตรงนั้น พรรคของเราจะสร้างระบบราชการที่โปร่งใส แต่แค่ประชาชนมองไม่เห็นอะไรข้างในเท่านั้นเอง เราจะเน้นบริหารอำนาจมากกว่าบริหารประเทศ เราจะทำให้ประเทศไทยไม่จนอีกต่อไป เพราะความจนจะอยู่แค่กับพี่น้องประชาชนในประเทศเท่านั้น ถึงเราจะเปลี่ยนรัฐบาล แต่รัฐมนตรีที่มาบริหารจะยังเป็นหน้าเดิมๆ เนื่องจากรัฐมนตรีพวกนี้เราคุ้นหน้าคุ้นตากันมาตั้งแต่เด็ก จนพวกเราแก่ป่านนี้ก็ยังคงเป็นรัฐมนตรีคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เพราะรัฐมนตรีเหล่านี้เขาคือผู้วิเศษ มีความเชี่ยวชาญทุกด้าน เราสามารถใช้รัฐมนตรีคนเดียวไปบริหารกระทรวงไหนก็ได้ กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ กระทรวงเกษตรก็ได้ กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงยุติธรรม กระทรวงพลังงาน กระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้ คนคนเดียวทำได้ทุกกระทรวง โชคดีแค่ไหนที่ประเทศไทยมีรัฐมนตรีที่เก่งที่สุดในโลก โดยเฉพาะโลกที่สามอย่างพวกเรา พรรคของเราจะยังคงเอาไว้ซึ่งการแบ่งเค้กรัฐมนตรี ว่าใครจะได้คุมกระทรวงเกรด A เกรด B เกรด C เพื่อเป็นรางวัลให้กับคนที่หาสสมาได้เป็นจำนวนมาก แล้วพรรคเราจะเอานายทุนเก่าที่ได้รับสัมปทาน เข้ามารับประทานงบประมาณชาติกันต่อไป จะไม่มีทางให้กลุ่มทุนผูกขาดหนีจากประเทศไทยไปไหนแน่นอน แล้วจากนั้นพวกเราจะเอาเงินภาษีของพี่น้องประชาชน มาทำนโยบายแจกเงินกันให้เต็มที่เท่าที่พวกเราจะทำได้ แต่ถ้าเงินหมดเมื่อไหร่ พวกเราก็แค่บอกว่ามันเป็นเพียงเทคนิคการได้มาซึ่งคะแนนเสียงเท่านั้นเอง พวกท่านทั้งหลายอย่าไปหลงเชื่อนะครับกับไอ้พรรคการเมืองที่บอกว่าจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบของประเทศ จะทำให้ราชการทำงานเร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตอบสนองความต้องการของประชาชนมากขึ้น งบประมาณบริหารจัดการได้ทั่วถึงมากขึ้น มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะถ้าพวกมันทั้งหลายเข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบราชการระบบการบริหารแผ่นดินแล้วมันดีขึ้นจริงเนี่ย พวกท่านรับกันได้เหรอ พวกท่านคุ้นชินกันเหรอครับ แล้วถ้าไอ้พวกพรรคการเมืองที่บอกจะเข้ามาปราบคอร์รัปชันให้หมดเนี่ย แล้วพวกผู้รับเหมาที่เคยยัดเงินใต้โต๊ะข้าราชการ เคยให้เงินทอนนักการเมือง เขาจะทำอะไรกิน บริษัทเขาจะอยู่ยังไง คนต้องตกงานอีกเท่าไหร่ พวกเราไม่เห็นใจพวกเขากันเหรอ แล้วประเทศเราจะอยู่ยังไง ถ้าไม่มีผู้คนเหล่านี้คอยสนับสนุนข้าราชการและนักการเมืองที่รับสินบน และสุดท้ายพรรคทางเลือกเก่าของเราจะมุ่งเน้นสั่งสอนเด็กและเยาวชนให้โตไปไม่โกง เพราะพวกลุงโกงกันอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะสั่งสอนเด็กๆว่าโตมาห้ามโกง เพราะเดี๋ยวผู้ใหญ่อย่างเราไม่มีอะไรจะโกง เลือกพรรคเรานะครับ ทางเลือกเก่า แล้วประเทศไทยของเราจะหยุดอยู่ที่เดิม แล้วถอยหลังไปด้วยกัน เย้ ทางเลือกเก่า ทางเลือกเก่า ทางเลือกเก่า